สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพามาเปิดหีบมหาสมบัติ ซึ่งเป็นสมบัติตกทอดของอาจารย์ดลบางซื่อนะครับนี่นะครับที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับ คือเป็นหีบมหาสมบัติภายในบรรจุพระเครื่องอยู่ไม่น้อยนะครับ ส่วนจะเป็นพระอะไรนั้น เดี๋ยวเราจะมาคุยมีเนื้อหายังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับอาจารย์บอยศรีโคปานศรีคเนโคปาน ว่าพระองค์นี้มีเนื้อหายังไงนะครับ พระชุดนี้เนี่ยอาจารย์ดลก็จะเล่าให้ฟังด้วยนะครับ ว่าทำไมถึงรับมรดกตกทอดมาคนเดียวนี่นะครับ หลายคนที่ไปทำคลิปนะครับ ก็จะมีพระลักษณะนี้ไม่น้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเปิดดูกันนะครับ ว่ามีเนื้อหาอะไรบ้าง แล้วมีราคาไหม และอาจารย์ดลจะเปลี่ยนให้แบ่งให้บูชาหรือเปล่า สวัสดีครับ หลังจากผมไปเปิดหีบมาหลาย ๆ ที่แล้วนะครับ ก็วันนี้ได้โอกาสมา อาจารย์ดลเปิดมา2หีบและหีบนี้เป็น